ไม่รู้เรื่องค่ะไม่ค่อยน่ารักเท่าฝั่งข้างหน้าฉันต้องได้ดูนี่ตายนะตายทาร์ตโปรโมชั่น วันนี้มาบุกบ้านบอกว่าหัวข้อคือจะมาเปิดกลุ่
ใช่
อะไรคะเล่าซิเขาถามอะไรมา
ขอเปิดกูขวดไวน์ได้ไหมคะ
เริ่มจากข้างหลัง
ขวดไวน์นี้หรอ ก็มีคนถามมาใช่ไหมว่าขวดข้างหลังนี้คืออะไรก็ยอมรับไปเลยค่ะว่าขวดไวน์ถ้าถามว่าให้ฉันมาแบบว่าเป็น
ใช่
expert แล้วบอกว่าอันนี้มาจากสวีเดนอันนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์อันนี้มาจากฝรั่งเศสไม่รู้เรื่องค่ะคือเพียงแค่ขวดไหนสติกเกอร์น่ารักจูเก็บไม่ทิ้งแพงไม่เกี่ยวนะสมมติแบบขวดนี้แพงมากไม่สวยไม่เก็บขวดนี้800 บาทเก็บน้องดูอย่างเช่นพวกเนี้ยเขาก็เป็นตระกูลเดียวกันเห็นปะเขาเป็นน้องหมาป่าเนี่ยสติกเกอร์น่ารักจะตายเธอเหมือนสะสมสติกเกอร์เธอนึกออกหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นบ้านเดียวกันทั้งหมดปู่ย่าตายายลูกสะใภ้ลูกเขยหลานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาวาดบนนี้ส่วนคนนี้ก็คือได้ข่าวว่าหายากมากเพราะว่าเหมือนหั่นชิ้นส่วนของญาติโกโหติกามาหั่นรวมกันฉันก็เลยต้องเก็บให้ครบญาติทั้งตระกูลซึ่งจากประเทศอะไรไม่รู้ฝั่งนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าฝั่งข้างหน้าน้องกิ้งก่าน้องกิ้งก่าตลก พวกนี้เป็นเขาเรียกว่า natural wine
แล้ว natural wine คืออะไรอะนะคะ
เห็นเขาบอกว่าแบบมันไม่มี sulfite sulfate แล้วเหมือนแบบว่าไม่ได้อัดฟองทำให้มันเกิดเป็นไวน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบผ่านเวลาต่างจริงไปพอแล้วค่ะ
อุ๊ย ไม่ไหนๆก็ไหนๆก็ห้องนี้กันอีกสักนิดนึงได้ไหมอะ
น้องห้องงูกัดไม่ไหว
ใช่ ต้องเปิดกู่วันนี้ภารกิจคือต้องเปิดกู่
เดี๋ยวขอพี่ทำความสะอาด2 นาทีได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ ขอเข้าไปแบบ
หรอ
มันรกมากรกมากน้อง
เรียวๆ กระเป๋า ขอเปิดกู่กระเป๋าได้ไหมคะแม่
อะกระเป๋าได้ไหวอยู่แต่ห้ามเข้าแล้วนะเข้าได้แค่นี้โอเคปะที่เหลืองูกัดตายนะตายเอากระเป๋า
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
ฉันเอาเก้าอี้ก่อน
ยกเองหนึ่ง ทีมงานก็คือ
ถ่ายอยู่ยุ่งจริงๆเลยพวกเธอเนี่ยกระเป๋าจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะแบบว่าเป็นชะนีหนึ่งคนที่แบบว่าชอบกระเป๋าเหมือนผู้หญิงทุกคนแหละผู้ชายก็ถามว่า365 วันสมมติมี100 ใบอย่างเงี้ยเธอจะใช้แค่ใบละ3 วันเองนะไม่ต้องซื้อแล้วมั้งอยากจะให้ผู้หญิงทั้งหมดหันไปบอกผู้ชายว่าเธอห้ามซื้อเสื้อเธอใส่เสื้อซ้ำไปเลย1 อาทิตย์ใส่3 วันซึ่งเราก็เถียงไม่ขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องจริงคือจริงๆกระเป๋าก็ทุกอันมันก็มี story ของมันเนาะว่าเราไปเจอเขาที่ไหนแล้วน้องก็ต้องกลับบ้านกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีอันที่แบบงงๆหลายอันเหมือนกัน <laughs> คือแบบขาดสติแล้วก็ฉันต้องได้ดูนี่เอาอันแรกก่อนละกันไม่เคยคิดว่าจะเป็น type ที่แบบว่าใช้ Hermès อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเห็นคนอื่นเขาถือเป็นแบบว่าคุณหนูคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยใช้แบบเล็กๆนั่นนี่นู่นคนอื่นเขา30 กับ 25 ใช่ป่ะฮิตมากเมืองไทยคริสหอวังบอกว่า30 กับ 25 ไม่ได้คริสหอวังชอบ35ก็ตอนนั้นอาจารย์เอกเขาก็ชอบอยู่แล้วไงเรื่องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกอาจารย์เอกถ้าเกิดว่าคริสอยากได้35แต่ว่าอยากได้สีเบอร์กันดี้คืออันเนี้ยนิมิตขึ้นมาในหัวอยากได้สีเบอร์กันดี้อาจารย์เอกตอบว่าน้องมันไม่มีหายากมากก็เลยข้ามไปผ่านไปแค่2 วันอาจารย์เอกโทรกลับมาคิดส่งมาก็คือเธอต้องเป็นของฉันนี่ค่ะน้อง Hermès สีเบอร์กันดี้ buckle เงินก็เลยต้องได้เพราะว่าเหมือนเนรมิตขึ้นมาแล้วน้องมาหาจริงๆพออันนี้เสร็จปุ๊บดีเหมือนกันนะมันก็ใหญ่นะนั่นนี่นู่นอุ้ยฉันอยากได้ไซส์40สวยมากเลยเพียงแค่คิดเขาก็คงอยากให้เราเสียตังค์ อ้าวมีคนส่งมาไซส์40ก็คือใหญ่มากสีเทาเวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยใส่ถุงผ้าแล้วก็ใส่ของใช้ของเราไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือหิ้วไปได้ทุกที่
น้องคือจุ
อันนี้คือใบที่2ที่ได้ส่วนน้องคนนี้ Tom Ford ก็คือรักมากเหมือนกันเพราะว่าไซส์ใหญ่เท่า40เลยใบที่3นี่ก็คือคนนี้เป็น Crocs ดำเงินวินเทจน่ารักได้มาราคาแพงแต่ราคาดีสำหรับราคาของเขาก็เลยเหมือนตอนนั้นรู้สึกว่า ฉันต้องได้ฉันต้องได้ฉันต้อง
ก็คือได้น้องมาจริง
ก็คือได้น้องมาจริงส่วนน้องคนนี้ก็คือ35เหมือนกันก็ไม่รู้หรอกว่ามันหายากหาง่ายสีฮิตหรือสีไม่ฮิตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นสีที่เฮ้ยแปลกดีว่ะ
อันนี้นิมิตขึ้นมาเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ได้นิมิตน้องเดินมาเจอเลยอะถ้าจะไม่ผิดน่าจะญี่ปุ่นอะ
เป็นได้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นซึ่งเดินทางไม่ได้แล้วตอนนี้
แต่ถ้าเลือกหนึ่งใบนี้พี่คริสจะเลือกใบไหนดีคะ
ขายคนนี้ก่อนคนแรก40อะ น่าจะได้ใช้เขาน้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเขาขนของอ่ะมันก็ไม่กล้าสมบุกสมบันอีกอ่ะแล้วเราขนของไปไหนคะจบน้องแอร์นะตอบ
เอายังไม่ตอบเลยว่าเลือก
อ้าวยังไม่ตอบเลย
อ๋อ ก็คือ
ของอะไรเลือก
ที่เหลือก่อนแล้วอันนี้ก็สุดท้ายต่อมาน้องนี้ละค่ะ story ของเขาคือตลกน้อง Bottega เป็นรุ่น Eco Green รักษาโลกคนขายก็คือแบบนี้เหมาะกับคุณคริสมากเลยนะคะเนี่ยคือแบบว่ารักโลกแล้วเท่มากไม่เคยมีใครถือแล้วเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มค่ะรับค่ะวางไว้ตรงแคชเชียร์ใช่ไหมผู้ชายเดินมาอ๋อคุณซื้อกระเป๋าเหรอครับสีอะไรอะครับนี่ไงแกะได้ไหมครับมันสีอะไรครับไม่ใช่ค่ะเนี่ยสีไม่มันห่อกระดาษอยู่ไม่ใช่ค่ะมันสีนี้ค่ะแต่ตอนนั้นคือแบบกลับลำไม่ทันแล้วก็คือรูดไปแล้วอะก็คือค่ะห่อเลยค่ะข้างในเขาเป็นหนังนะคุ้มค่านะตอนนี้ก็ชอบนี่ด้วยค่ะ Dior อันนี้ก็คือใช้ง่ายสะพายก็ได้คุณหนูก็ได้หิ้วก็ได้มันเป็น sizing ที่ดีอะ Prada คอลเลกชันนี้ชอบอยู่
คืออยู่บนน้องทอมฟอร์ด
ถูกต้องเพราะว่าสูงเหมือนกันเราอะน้องสองคนนี้หนูก็คือต้องไปอยู่ข้างบน
เมื่อกี้เห็นสีเขียวนีออนแบบแวบ
หัวนี้ช้ำใจมากใช้วันแรกไม่รู้ไปวางโดนอะไร marker ทั้งหมดนี่เช็ดแล้วเช็ดอีกนะ แต่อันนี้ก็คือน้องก็น่ารักเพราะว่าชีก็สะพายตัวได้เหมือนกันอันนี้หลุยคอมใหม่น่ารักมากเป็นคลัช
อันนี้เพิ่งซื้อเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ so cute ดูข้างในดิมีลูกเลิกอะไรของเขาด้วยเนี่ยใช้ไปงานแต่งงานมั่นเช้างานบวชเช้างานบุญอะไรได้หมดเลยเพราะสีแบวมาก
แล้วเมื่อกี้แอบเห็นน้องปุ้มปุ้ยนั่นนะคะ
น้อง Tom Ford โดนสะกดจิตมาเพราะว่าน้องปุ้มปุ้ยแล้วก็น้อง on sale ถ้าฉันไม่ซื้อฉันขาดทุนฉันต้องซื้อทาร์โปรโมชั่นน้องคนนี้ไปพารากอนแล้วก็แบบไม่รู้หรอกว่าโดเรมอนอะไรเขาฮิตอะไรกันเลยอย่างเงี้ยเราเห็นอันนี้แล้วเราชอบแล้วก็เป็นแบบทรงกระเป๋าที่แบบโยนอะไรเข้าไปก็ได้ของกุชชี่ก็คือหมายความว่าหนังหนึ่งเขาแบบคือมันไม่ถลอกไม่อะไรรักษาง่ายอ่ะ
เอาง่ายคือสะเทินน้ำสะเทินบก
ใส่เล่นเซิร์ฟยังได้
อู้
ล้อเล่น <laughs> นั่นแหละก็เลยชอบคนนี้น้องคนนี้มาเป็น family นะหนึ่งดีมากอันนี้ดีมากถอดสายได้ถือเป็นคุณหนูได้ติดใจมากซื้ออันนี้มาก่อนอุ้ยน่ารักอะมันเล็กมันแบบกล้องแล้วมันก็ใส่ของได้แบบทุกอย่างที่เราต้องการฉันก็เลยสั่งเซลล์ในโทรศัพท์มีรุ่นนี้แบบไหนอีกคะเขาก็ขายอันนี้มาน่ารักไหมเธอน่ารักเซลล์ก็บอกว่าคุณคริสคะนี้ไว้ใส่โทรศัพท์ได้นะคะอันนี้ใส่โทรศัพท์ Samsung Note ได้หรือเปล่าคะรุ่นนี้ได้ค่ะเดี๋ยวไปวัดมาให้ค่ะมาถึงปุ๊บโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน นี่นะคะใส่ได้ใส่โทรศัพท์ได้ ไฮ ใส่ได้แต่ปิดไม่ได้น้องก็เลยอ้างอย่างนี้ตลอดกาลนางน่ารักมีประโยชน์
มีอีกไหมคะใบที่แบบว่าต้องเล่าเลย
วินเทจน้องหนุ่มโทรมาบอกว่าเจอใน IG น้องหนุ่มว่ามันเหมาะกับเจมากเท่าไหร่คะเธอสแกนให้หน่อยโอเคค่ะโอนตัง
อืม
ได้มาแบบงง
อ๋ออันนี้งงจริง
งงจริง
งงจริง
น้อง glitter อะไรอะคะ
น้อง glitter นี่ก็คือถามว่าใส่อะไรได้บ้างน้องอเล็กซานเดอร์แวงทั้งหมดที่ใส่ได้คือลิปสติก2แท่งมาสคาร่า1แท่งยาแก้แพ้1แผงแล้วก็กุญแจรถ
น้องก็คือเต็มแล้ว
น้องก็คือน่ารักน้องคนนี้ไปทั่วโลกมาแล้วค่ะนิเซโกะปารีสอะไรไปหมดแล้วน้องก็คือมีความเก่า
ไปไหนไปกัน
ไปไหนไปกันขบวนการกระเป๋าคาดแบบนี้นะมันก็จะมีแบบว่าอย่างเช่นอันเนี้ยก็จะเป็นทรงที่แบบว่าใหญ่และใส่ของได้เยอะไปทั้งหมดอันนี้ก็ใหญ่มากสำหรับกระเป๋าคาด
อุ๊ยอันนี้คุ้นๆนะคะ
ใช้บ่อยอ่ะอันนี้อะเจออันงงอีกโคเปนเฮเกนร้านขายของ multi-brand ซึ่งจะมี section แบบขายของวินเทจคุณรู้ไหมฉันได้นี้มาในราคาเท่าไหร่20,000 บาท
แสดงว่าพี่คริสเป็นคนที่ชอบของวินเทจ
ไม่ชอบของวินเทจเพราะว่าใส่ชุดวินเทจแล้วก็คือวินเทจจริงไม่ได้เก๋
เอ๊ะ
แต่ว่าอย่างอันเนี้ยคือไม่เคยเห็นเลยแล้วเขาก็ไม่ได้ผลิตแล้วไงแล้วมันก็ราคาแบบไหวก็เอา
น่ารัก
ใบไหนใช้บ่อยที่สุดคะ
สองแถวนี้
ถ้าให้เลือกกระเป๋าสักหนึ่งกระเป๋าให้เข้ากับลุคนี้จะเป็นแบบไหนคะ
ลุคนี้
ใช่ค่ะลองคิดเลย
ใช่ เพราะว่าหลายคนแบบอยากเห็นพี่คริส mix and match จังเลยค่ะ
เสียงอะ
เสียงผู้ชมทางบ้านค่ะ
ชุดนี้เราจะใส่ส้นสูงสีชมพูทำตัวแบ๊วกรูปแล้วก็ชมพูไปอีก
อ๋อ
หนึ่ง แต่สมมุติเราจะใส่ผ้าใบถ้าเราใส่ผ้าใบแปลว่าเราเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตคงจะต้องเป็นแบบว่าอย่างนี้ไป หรือไม่ก็น้องคนนี้ละกันให้มันมีสีสันในจิตใจเธอแจ็คมูสคือน่ารักมากเป็นความพองและเป็นกระเป๋าสองอัน
เอ๊ะมันเหมือนอะไรนะ
เหมือนชูชีพไหมคะคือในลุคของเขาก็คือว่าใส่โค้ทยาวเรียบๆแล้วเขาก็เอานี้คาดแล้วเขาก็คือเท่มากอยู่เมืองนอกใส่บูทหมดแล้วค่ะก็มาเปิดกระเป๋าให้ดูตลกๆนะคะเพราะว่าอยากจะบุกบ้านเหลือเกินแล้วก็เนี่ยโดนสกัดไว้เพราะว่าอยากจะเดินเข้ามาในห้องงูกัดเพราะฉะนั้นใครอยากจะสนิทกันมากขึ้นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาละกันนะคะว่าจะให้คริสเล่าอะไรให้ฟัง story เยอะมาก bye